เป็ดเหลืองนะครับผม อิตาเลียน คือจะบอกว่ารถนี้เข้ามาได้จะ2 เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย ผมเพิ่งจะได้ ถ่ายขบวน นี้นะฮะ ถ้าคนติดตามผมจะรู้เลยว่าผมไม่เคยมีคลิปของน้องเป็ดเหลืองเลยนะฮะ70201 อิตาเลียนไทย โหเสียงนิ่มมากอะ